ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำขั้นเทพ ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมหลากหลายให้เลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile และยังมีเกม One Punch Man The Strongest อีกด้วย ใครที่กำลังหาร้านเติมเกมดีๆ เติมเกมถูก เติมเกมไว ต้องขั้นเทพเท่านั้น ในขณะที่ผมนั้นกำลังทำคลิปเซิร์ฟเวอร์ หกสี่สี่ อยู่นะครับ แล้วก็ได้บังเอิญไปเลื่อนผ่าน Facebook ที่มีการ spoil ตัวละคร ยู อาร์ ตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนมานะครับ นั่นคือตัวละครที่ผมได้ใส่อยู่ตอนนี้เลยคือกาโร่ ยู อาร์ นะครับ ที่บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวเป็นๆเลยไม่มี fake ไม่มีปลอมนะครับ ก็คือกาโร่แท้ๆเลยที่เป็นที่เป็นกระแสหรือว่าเป็นที่ที่ก่อนหน้านี้มันเป็นรูปหลุดในการครบรอบมานะครับ ก็คือเดี๋ยวพับดูนะตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนแรกว่าจะลงคลิปอีกคลิปนึงกลายเป็นว่าจะต้องลงคลิปนี้ก่อนนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับอ่ะทุกคนได้เห็นแล้วใช่ไหม อันนี้ที่ผมไปหามาจากเว็บจีนนอกเลยนะครับ ก็ที่ได้เห็นทุกคนที่ทุกคนได้เห็นอยู่ต่อจากนี้ก็คือกาโร่แท้ๆนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ผมมองไปเนี่ยยังไม่เห็นโลโก้สัญลักษณ์ที่ตัวละครอื่นมันมีเลย หรือว่าอยู่ที่เหรียญนะ น่าจะอยู่ที่เหรียญหรือเปล่า แต่ตรงแขนเสื้อเขาเนี่ยจะเป็นรูปสายนักบวชหรือว่าสายต่อสู้หรือว่าอะไรสักอย่างนะที่มันเป็นสายสักอย่างของมันนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครสายหมัดด้วย สายต่อสู้นะครับ แล้วธีมเนี่ยก็คืออัศวินจักรกลแท้ๆเลยนะ เหมือนไปแย่งกันใส่มาแต่อัศวินจักรกลนั้นจะใส่แค่ข้างเดียวก็คือแบบมันจะมียื่นมาแค่ข้างซ้ายเนาะ แต่กาโร่นี่มายกชุดเลยเหมือนคิง ยู อาร์ เป๊ะๆแค่แค่เปลี่ยนธีมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสกิลตัวละครเลยนะครับ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะนี่ขอเลื่อนเลยนี่นี่นี่ภาพจะอาจจะเบลอนี่โอ้โหแม่งไวเกินอ่ะเริ่มมานะครับคือนี่เขาจะอันนี้น่าจะเป็นท่าของอุปกรณ์เฉพาะสามดาวด้วยนะครับ ก็ต้องดูกันไปก่อนนี่นะเปิดขึ้นมาปุ๊บขึ้นตัวอักษรแล้วก็ตามไม่ไล่โจมตีนะครับ แล้วเข้ามาชาร์จที่หน้าโบ๊ะก็ให้รัวทำให้ความรู้สึกเหมือนด้วง ยู อาร์ เลยวะนี่เดี๋ยวนี้พี่จีนเขามีภาพช้าด้วยนะสัญลักษณ์ที่ขึ้นตรงหน้าจอจะเป็นคำว่า fight round นะครับก็คือการเริ่มต่อสู้นะและข้างบนเห็นไหมมันจะมีหลอดเลือดของฝั่งตรงข้ามนะแม่งโคตรเท่เลยนึกว่าเล่นเกมยุคเก่านะครับนี่แล้วการโล่ทำการไล่โจมตีนะครับสองเป้าหมายก็คือเป็นแนวตั้งนะนี่เห็นไหมอาวุธเฉพาะสามดาวนี้จะซูมมาที่หน้ากาโร่แล้วก็ทำการชาร์จหมัดไปที่หน้าปั๊บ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 โคตรเท่ระเบิดด้วยนะเออแม่งเท่จริงทุกคนแล้วข้อ C ข้อ C อะไรล่ะข้อดีของตัวนี้เลยนะที่พี่จีนแกเล่ามานะก็คือจะเป็นการชำลวงชำลวงอะไรอะทะลวงการคืนชีพนะทะลวงคืนชีพก็คือเหมือนเป็นการต่อต้านการคืนชีพของตัวละครตัว ยู อาร์ ล่าสุดอย่างด้วงนะก็คือแบบว่าไอ้พวกตายเกิดขึ้นมาอัศวินจักรกลกับด้วงอะนะใครมีสองตัวนี้นะแล้วไปเจอกาโร่ ยู อาร์ นะครับบอกเลยนะครับว่าเกิดน้อยลงหรือแทบไม่เกิดเลยนะครับก็คือพี่จีนน่าจะเป็นแบบประมาณว่าจะเป็นการต่อต้านการเกิดไปนะครับก็คือแบบว่าชำนาญชำนาญทะลวงชำนาญคืนชีพอะไรสักอย่างก็คือแบบว่าถ้ามีกาโร่อยู่ในทีม อัศวินจักรกลกับด้วงอาจจะคืนชีพน้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับที่ผมดูพี่จีนมานะก็บอกเลยนะครับว่าถ้ากาโร่มีความสามารถอย่างที่ผมพูดนั่นก็คือสามารถที่จะยั้งหยุดยั้งการไล่โจมตีของด้วงแล้วก็อัศวินจักรกลได้นี่ ผมบอกเลยนะครับว่า คนที่ รอปั้นอัศวินจักรกลกับด้วงอยู่ก็คือทิ้งได้เลยนะหรือไม่ก็เก็บไว้นะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไงตัวแก้ทางหนึ่งตัวสามารถชนะตัวแก้ทางสองตัวได้ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆแล้วนะ ถ้าเทียบกันก็คือถ้าสมมติผมว่าผมไม่มีอัศวินจักรกลนะเอากาโร่มาใส่แทนปึ้มแล้วผมไปเจอทีมไล่คืนชีพนะหรือว่าเกิดตายใหม่นี่เรียบร้อยเลยนะแพ้แล้วนะหมายถึงกูนี่แหละกูปั้นไม่สุดก็คือตัวละครที่ทุกคนได้เห็นไปนี่ก็บอกเลยนะครับว่ามีสิทธิ์ที่จะมานะครับเพราะว่าลูกมันหลุดมาขนาดนี้แล้วสกิลก็หลุดมาขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องเป็นกาโร่ ยู อาร์ ในการครบรอบหกปีแน่นอนนะครับทุกคนสำหรับใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์จีนี่ก็คือดองตัวดำกันให้ละนาวนะครับเตรียมทำ passive สองอาวุธสามดาวแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่อยู่เซิร์ฟไทยตอนนี้นะครับที่เล็งอัศวินจักรกลหรือว่าด้วง ยู อาร์ ไปแล้วนี่ก็ ก็ลองคิดดูดีๆนะครับถ้าความชอบก็จัดไปเลยสองตัวแต่ถ้าใครที่ชอบความแก้ทางหรือว่าความเท่ก็เอากาโร่ไปแต่ผมมองว่าร่างนี้เท่จริงนะครับถึงแม้ว่ามันจะ มันจะมันจะใส่เสื้อแล้วก็ มัดผม <laughs> ใส่เสื้อแล้วก็เอาอะไรมาคาดผมไม่รู้นะแต่ว่าผมว่ามันเท่นะ feel เหมือนคิงนะครับ <laughs> feel เหมือนคิงที่ออกไล่โจมตีแทนนะ <laughs> เออ เออก็เท่อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้อาจจะสั้นนะครับเป็นเพราะว่าผมรีบทำด้วยแหละนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็อาจจะจบไวนะครับต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไปทำคลิปเซิร์ฟเวอร์ หก ซี ซี ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนต้องขอตัวลาก่อนแล้วบ๊ายบาย